ช่วงที่วัดใจละระหว่างตัวของผู้รับเหมากับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเมื่อเห็นทุกอย่างออกมาเป็นห้องเป็นรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ย ในส่วนของขณะที่ก่อสร้างครับ ในงานก่อสร้างเนี่ยเราเจอปัญหาแน่นอนครับปัญหา ทำไมมันถึงเกิดปัญหาคืออย่างนี้ครับว่าด้วยความที่บ้านหลังนึงเนี่ยมันไม่ได้สร้างเสร็จภายในสามวัน หรือหนึ่งเดือน ซึ่งบ้านหลังนึงเนี่ยมันใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะและมีคนเกี่ยวข้องเข้ามาค่อนข้างที่จะมาก ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มทำแบบอันนี้ก็กินเวลาไปแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยครับต้องมีประมาณเก้าสิบวันแล้ว หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยต้องมีแน่นอนสอง ในขณะที่เราก่อสร้างเนี่ยมันมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะ หมายถึงว่าทั้ง วัสดุ ทั้งร้านวัสดุก่อสร้างแรงงานที่เป็นแรงงานที่ผู้รับเหมาเขาจ้างมาเป็นรายวันแรงงานที่รับเหมาแรงงานแต่ละส่วนเฉพาะงานเฉพาะด้าน คือ ในขณะที่เราทำก่อสร้างเนี่ยไอ้ตอนตอนทำงานโครงสร้างเนี่ยปัญหามันจะน้อยเพราะว่ามันไม่ได้มีความละเอียดหมายถึงว่า เนื้องานเนี่ยมันมันไม่ใช่งาน เป็นงานที่ความสวยงามแต่ว่ามันเป็นเฉพาะงานแค่งาน ความแข็งแรงของตัวอาคารซึ่งตัวของงานโครงสร้างเนี่ยคือ process ของการทำงานของงานโครงสร้างเนี่ยมันต้องจบ มันต้องจบเร็วหมายถึงว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราตอกเข็ม อย่างบ้านหลังนึงเนี่ยครับใช้เวลาตอกเข็มแค่ไม่เกินสองวันก็จบละ ถัดมาก็คืออย่างงาน footing เนี่ยเวลาเราขุดหลุมหรือว่า ทำตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยเทปูนเนี่ยก็ต้องเทวันเดียวก็จบขึ้นตอหม้อก็วันเดียวก็จบอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเร็วเพราะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เรื่องของรายละเอียดเนี่ย มันจะไม่มีเรื่องของความสวยงามมันจะไม่มีแต่ว่าเขาจะเน้นแค่ว่าความแข็งแรงซึ่ง ในการทำงานโครงสร้างฐานรากเนี่ย มันต้องเร็วแล้วก็แข็งแรงครับ เราต้องทัน ทันในเรื่องของเวลาเราโหลดปูนแต่ละครั้ง ปูนมันต้อง เริ่มออกจากตัวของแผ่นเริ่มออกจากตัวของโกดังของ ของปูนเนี่ยแผ่นปูนมาถึงสายงานเนี่ย เราก็ต้องนับเลยครับว่าไม่เกินสองชั่วโมงเราต้องเทให้เสร็จอันเนี้ยมันมีระยะเวลาที่เราต้องต้องเตรียมงานแล้วก็ต้องทำงานให้เสร็จตามกำหนดของตัวของวัสดุครับแต่ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของงานสถาปัตยกรรม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความสวยงามมันจะเป็นช่างฝีมือครับอย่างตัวของงานหลังคาเงี้ย คนที่มาเกี่ยวข้องในในเรื่องของงานหลังคาก็มีตั้งแต่เขาต้อง มีตั้งแต่งานที่เป็นงานโครงเหล็ก งานเหล็กประกอบขึ้นมาเป็นโครงหลังคาไม่ว่าจะเป็นอเส ไม่ว่าจะเป็น จันทันไม่ว่าจะเป็นดั้งไม่ว่าจะเป็นแปรแล้วก็รวมถึงมุงหลังคารวมถึงเชิงชายทุกอย่างเลยครับมันต้องใช้ความประณีตเพราะว่าตัวนี้หลุดไม่ได้ ถ้าเกิดหลุดก็ทำให้หลังคาเรารั่วได้แล้วก็ หลังคาเราอาจจะไม่ได้ฉาบไม่ได้มุมหรือว่าไม่มีความสวยงามครับ งานถัดมาที่มีปัญหามากก็คือเรื่องของงาน ก่อผนัง งานก่อผนังครับเมื่อเราเลือกเพราะว่าผนังเนี่ยมันมีวัสดุที่มาก ที่มากที่ที่เราต้องเลือกไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เรานำมาก่อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญ ไม่ว่าจะเป็นอิฐมวลเบาไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกหรือแม้จะเป็น ระบบของ Precast ซึ่งมาจากโรงงานมาตั้งเป็นผนังเลยเนี่ย อันนี้ครับซึ่งมันมีส่วนเกี่ยวข้องของของคนจำนวนมากแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยมันต้องใช้ความประณีตมันต้องใช้ช่างเฉพาะทางอย่างถ้าเกิดว่าเป็นงานก่อผนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิฐแดงหรือว่าอิฐมวลเบาเนี่ยมันต้องใช้คนก่อทีละก้อนทีละก้อน แล้วก็มันก็ต้องมีเทคนิคในการทำงานแต่ละขั้นตอนของงานก่อซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ปัญหาของงานสถาปัตย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่างานโครงสร้างเพราะว่าตัวของงานสถาปัตย์เนี่ย เมื่อเราจบออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้บ้านสวย ฉาบเนียบไหมทำสีออกมาสวยไหมสีที่ทำน่ะเนียนขนาดไหนผนังที่ฉาบเสร็จแล้วเนียนขนาดไหนแล้วยังมีพ่วงไปอีกว่าในขณะที่ ทำการก่อผนังเนี่ยหรือทำการฉาบผนังนี้ยังมีเทคนิค อีกหลายอย่างที่เราที่มันต้อง อยู่กับ การทำผนังแต่ละผนังของตัวอาคาร เริ่มตั้งแต่งานก่อก่อก็ต้องมีมีเอ็นทับหลังก่อนฉาบก็ต้องมีการจับเสียมจับฉากจับมุมให้เรียบร้อยก่อนฉาบปูน แล้วก็ยังมีเทคนิคว่าเวลาฉาบ พรมน้ำลดน้ำ ชุ่มพอไหมวิธีการเทคนิคเอามันทันไหมเวลาฉาบปูนเวลาปูนบัดหมาดปาดปูนอะไรพวกนี้ครับเอาทันไหมซึ่งตรงนี้มันต้องใช้ช่างฝีมือแล้วก็มันต้องใช้ความประณีตอย่างมาก งาน ก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะช้ามากตรงงานสถาปัตยกรรม ช้าแล้วก็ต้องให้เวลาเขา สมมติว่าบ้านหลังนึงเนี่ยเราสร้างอยู่สักแปดเดือนอย่างเงี้ยสมมติก็แล้วกันครับสักแปดเดือนไอ้ตัวงานโครงสร้างเนี่ยไม่เกินสองเดือนมันจบอยู่แล้วครับแต่อีกหกเดือนเนี่ยคือต้องเป็นเรื่องของว่าของงานสถาปัตย์เลยที่เป็นงานความละเอียดซึ่งเป็นงานความ ความเรียบร้อยเพราะว่าตัวของงานสถาปัตย์เนี่ยมันยังมีงาน อีกสองอย่างที่เขาต้องมาเกี่ยวข้องก็คือในขณะที่ก่อเสร็จก่อเสร็จเราก็ต้องมีการเดินท่อไฟฟ้าเดินท่อประปาซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะมีส่วนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมันถึงจะเริ่มงานฉาบได้ อันเนี้ยครับมันก็เลยทำให้ช้าแล้ว ปัญหามันก็จะเกิดอยู่ช่วงนี้ช่วงที่วัดใจละระหว่างตัวของผู้รับเหมากับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเมื่อเห็นทุกอย่างออกมาเป็นห้องเป็นรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ย ถ้าเข้าใจในแบบกลับไปที่แบบอีกแล้วครับว่าถ้าเกิดเข้าใจในแบบเนี่ย ก็จะไม่ไม่ค่อยมี ประเด็นแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยครับเฮ้ยผนังเนี้ย จากทึบฉันอยากได้หน้าต่าง จากหน้าต่างฉันอยากได้ทึบอย่างเงี้ย อันนี้มันจะมีมาตลอดเลยแล้วมันก็จะทำให้ งานเนี่ยมันล่าช้าขึ้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยล่าช้ายังไม่พอนะครับเพราะว่าในการทำโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้เตรียมพื้นที่บางส่วนเนี่ยสำหรับก่อผนังคุณก็อยากมาได้ก่อผนังผนังเบาก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ มันมีรีเฟกกันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นปัญหาเป็นปัญหา ความไม่เข้าใจกันระหว่างตัวของท่านเจ้าของบ้านกับ ผู้รับเหมา ก็จะทำให้งานมีความล่าช้ามากขึ้นแล้วก็จะมีพอมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยครับก็จะทำให้ งานเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ค่อยดีแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอ มีการคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยผู้รับเหมาก็เท ซึ่งตรงเนี้ยผมเห็น บ่อยแล้วก็เห็น หลายโครงการเห็นบ้านหลายหลังที่เป็นแบบนั้นครับ ก็ฝากไว้ครับ